เอ้าเติมมัน นี่ออโต้ด้วย300
95 300ค่ะ
อันไหนขึ้นออโต้ทีนี้ กดข้างหน้ากดข้างหน้า เป็นไง รถเราก็มีกระจกออโต้นะอีกทีอีกทีอีกทีลงที มาด สวัสดีครับช่างนัดนะครับจาก Nut Racing Channel นะครับช่างประจำร้านเรสศรีราชาชลบุรีนะครับช่วงนี้ผมจะขายนี่บ่อยนะโพสต์ไอ้นี่บ่อยกล่องออโต้กระจกนะครับวันนี้เราได้แบบตัดต่อมาแล้วเดี๋ยวผมจะมาใส่รถผมให้ดูก่อนจะขึ้นไปใส่นะครับเรามาแปลภาษาช่างให้เป็นภาษาคนกันก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะจะอธิบายให้ฟังนะครับว่าสายไฟเส้นไหนทำงานอะไรบ้างนะมาเรามาดูกันครับ กล่องเขาจะมีสายแยกมาให้นะครับนี่นะมี แดง2เส้นนะครับมี เหลืองเขียวน้ำเงินเทานะเห็นไหม คู่มือครับ อ่านตอนแรกแล้วโคตรงงเลย ผมจะแปลภาษาช่างให้เป็นภาษามนุษย์นะ <laughs> อ่านแล้วโคตรงงเลยทำความเข้าใจไปละเนี่ยเขาจะบอกว่าเนี่ยขั้นตอนที่1นะครับเนี่ย ใช้มัลติมิเตอร์วัดขาของปลั๊กเพื่อค้นหา 12 บวกมอเตอร์กาวเราหาสายไฟเส้นหนึ่งนะครับมันจะมีไฟแช่อยู่เส้นหนึ่งเป็นไฟ on นะแล้วก็หาสวิตช์ขึ้นลง2ตัวนะครับ อธิบายง่ายๆก็คือ ดึงขึ้นแล้วมีไฟกับกดลงแล้วมีไฟเดี๋ยวจะพาไปหาให้ดูนะสายไฟสีแดงเนี่ยเห็นไหมเห็นในรูปไหมสายไฟสีแดงเขาแยกมาเป็น2เส้นอย่างนี้นะ นี่เขาแยกมาเป็น2เส้นอย่างนี้เห็นไหม นี่ ซึ่งจริงๆแล้วผมจะบอกว่าสายสีแดงเนี่ยเราผ่าเข้าตรงกลางก็ได้ เราผ่าเข้าสายก็ได้เราไม่ต้องทำแยกอย่างนี้ก็ได้แต่ว่าถ้าเราผ่าตรงสายตรงกลางเนี่ยไอ้เส้นเนี้ย นะเราตัดหัวไม่ได้คือเขาให้ปลั๊กมาแบบเนี้ยเราห้ามตัดหัวออกเด็ดขาดนะครับไม่งั้นเขาจะไม่รับประกันนะ ส่วนมากจะเป็นอย่างนี้ทั้งหมดนะครับถ้ามีหัวอย่างนี้ห้ามตัดหัวออกนะเดี๋ยวเราจะทำพินใส่ไปเดี๋ยวจะผ่าเข้าหรือว่าเราจะตัดกลางก็ทำพินแยกแบบนี้ก็ได้นะ มาเรามาดูคู่แรกนะครับเห็นไหม SW up น้ำเงินกับเทา น้ำเงินข้างสวิตช์เห็นไหมเทาเนี่ยมาข้างรถ เราก็ต้องหานะครับว่า สายไฟเส้นไหนที่ยกขึ้นแล้วมีไฟนะครับก็จะเป็นสวิตช์ up นะครับแล้วก็สายไฟเส้นไหนที่กดลงแล้วมีไฟก็คือสวิตช์ down นะครับติดตั้งชุดปลั๊กที่ให้มากับตามภาพคู่มือเชื่อมต่อปลั๊ก ตูตรงตามรหัสการติดตั้งส่วนสมบูรณ์การเชื่อมสายไม่ถูกต้องอาจทำให้เกิดสาเหตุเกิดไฟฟ้าลัดวงจรได้บางคู่มือก่อนติดตั้งโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับผมไม่กลัวหรอกไอไฟช็อตอ่ะเดี๋ยวเราไปเล่นที่รถกัน ผมจะติดไอ้นี่นะออโต้กระจก ฝั่งคนนั่งแบบตัดต่อนะครับรถผมมันจะไม่มีปลั๊กตรงรุ่นนะเอาผมเอากุญแจให้ดูก่อนรถผมเนี่ย มันกดสั่งฝั่งนี้ไม่ได้มันกดลงไม่ได้ สวิตช์มันเสีย นะกดลงแล้วไม่ลงอ้วนกดลงฝั่งนู้นให้หน่อย พอแต่ว่าเนี่ยมันจะกดสั่งขึ้นได้นะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมปรับกล้องก่อน เนี่ยครับมันจะกดขึ้นได้นะมันจะกดลงไม่ได้เพราะฉะนั้นเป็นอันเข้าใจกันนะว่ารถผมกระจกกดขึ้นไม่ได้นะครับจากฝั่งคนนั่งนะไอ้ฝั่งคนขับนะ ฝั่งคนนั่งขึ้นลงได้ปกติเดี๋ยวเราจะแกะออกมานะครับแล้วเดี๋ยวเราจะวัดไฟกันนะว่าจะวัดยังไงนะ อุปกรณ์ที่เราต้องใช้นะครับมีไขควงวัดไฟนะที่ต้องใช้แน่ๆนะมาแต่ผมจะถอดมือมันออกมาก่อนนะ ยกขึ้นครับ สั่งของกับผมนะครับ รับประกันนะแต่สั่งของกับคนอื่นแล้วอย่ามามั่วถามผมนะผมเจอมาหลายคนแล้วไปสั่งที่อื่นมาเพราะถูกกว่าผม50 บาทนะแต่มามั่วนะครับ แล้วก็ใช้ไม่ได้นะ แล้วก็ต้อง ไม่อยากจะพูดเรามาหาไฟกันก่อนนะครับ ที่มันมีชัวร์ๆแน่ๆเลยคือสายไฟ on นะสายไฟที่บิดกุญแจนะครับลองทิ่มดูก่อนนะมันมีแน่ๆก่อนที่เราจะหานะครับผมแนะนำนะถอดสวิตช์เขาออกจากปลั๊กก่อนเพราะว่าข้างในเนี่ยมันจะมีสายไฟที่มันจะไปที่มอเตอร์ พอมีสายไฟที่ไปที่มอเตอร์เนี่ยเวลาเรากดดึงขึ้นดึงลงนะมันจะมีไฟสวนไฟย้อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับตามแบบว่าไฟวิ่งตามขดลวดอะไรอย่างเงี้ยนะอ่ะตอนนี้เราเช็คก่อนนะครับว่าเส้นไหนเป็นไฟนะครับ ทิ่มครับ นี้ติดนะ นี้ติดไหม ไม่ติดเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นไฟนะให้เราเอาไขควงเช็คไฟเนี่ยทิ่มไว้อย่างงี้ นะแล้วก็ผมจะเอาปลายคัตเตอร์เนี่ย หนีบกับอันนี้ นะเดี๋ยวผมจะทิ่มดูอีกทีนะ ทีนี้หลังจากที่เราได้สายไฟแล้วมันจะมีกาวอยู่2เส้นให้เราหาสายกาวก่อนมันต้องหานะครับเพราะว่าเดี๋ยวพอเราไปเช็คไฟตอนที่เราดึงขึ้นดึงลงเนี่ยมันจะสวนนะแล้วเราจะไม่รู้นะครับว่าอันไหนใช่ไหนไม่ใช่นะอันนี้สายไฟเส้นที่ของผมนะสายไฟเส้นที่2จากขวานะครับมันจะเป็นสายไฟ on นะชัวร์ๆทีนี้ผมจะลองกรีดเข้าดูกรีดเข้าสายไฟเลยเส้นแรก ไม่มีไฟนะครับเส้นที่2เป็นสายไฟอยู่แล้ว ไม่มีไฟแสดงว่ามันไม่ใช่กาวนะครับเส้นที่3ครับ เส้นที่3มีไฟนะครับเส้นที่3คือสายกาวนะ เส้นที่4เส้นที่4ไม่มีไฟนะครับส่วนเส้นที่5เส้นที่5มีไฟคือสายกาวเพราะฉะนั้นเราจะใช้เส้นที่1นะครับเส้นที่2แล้วก็เส้นที่4นะของผมนะอันนี้ ใช้1 2 4นะครับเราได้อย่างนี้แล้วเราเอาปลั๊กเสียบเข้าไปเหมือนเดิมนะ แล้วเราจะเช็คแค่เส้นที่1กับเส้นที่4นะครับเพราะว่าที่เหลือมันเป็นกาวแน่นอน อ่ะ ผมจะเช็คสวิตช์กดลงก่อนนะครับ ผมจะลองเส้นทิ่มเส้นที่4ดู แล้วผมจะลองกดลงดู กดลงมีไฟครับเห็นไหมปล่อยแล้วหยุดกดลงมีไฟปล่อยแล้วหยุดก็คือเส้นนี้นะเส้นนี้คือเส้นที่กดลงมีไฟนะครับเพราะฉะนั้นอีกเส้นหนึ่งจะเป็นดึงขึ้นมีไฟ เห็นไหมดึงขึ้นแล้วมีไฟ โอเคนะตกลงเราได้แล้วนะ ขึ้นมีไฟเส้นที่1นะครับลงมีไฟเส้นที่4นะครับส่วนเส้นที่2เป็นสายไฟเลี้ยงนะทีนี้ อันนี้ผมจะทิ่มให้ดูนะถ้าเราไม่ใช้กาวก่อนเนี้ย เราทิ่มมามันจะไม่มีไฟแล้วแต่พอเรากดมันจะมีไฟสวนเห็นไหมเห็นไหมจะมีไฟสวนนิดๆมันจะทำให้เรางงนะครับว่าตกลงมึงเส้นไหนแน่ที่มีไฟเห็นไหม เพราะฉะนั้น อย่างที่บอกนะครับ หาสายกาวให้เจอก่อน2เส้น หาสายไฟอันดับแรกเลยคือหาสายไฟเส้นหนึ่งพอเจอสายไฟเส้นหนึ่งปุ๊บหาสายกาว2เส้นให้เจอพอสายกาวเจอ2เส้นแล้วแยกมาเราก็เหลือแค่2เส้นที่จะเช็คว่าดึงขึ้นดึงลงนะครับมีไฟไม่มีไฟนะอ่ะเดี๋ยวผมจะตัดสายมาต่อนะ ผมจะลงไปติดนะแต่ให้ดูก่อน สังเกตดูนะครับ มันจะมีตัวเมียกับตัวผู้เห็นไหมแล้วปลอกหุ้มมันจะไม่เหมือนกันนะปลอกหุ้มตัวเมียจะเป็นปลอกยาวปลอกหุ้มตัวผู้จะเป็นปลอกสั้นนะครับในชุดเนี่ย เขาจะให้ปลอกหุ้มมาด้วยนะให้ตัวเมียตัวผู้มาปลอกหุ้มมาด้วยเราต้องใส่ปลอกหุ้มเข้าไปก่อนก่อนที่เราจะใส่ก่อนที่เราจะไอ้ย้ำสายนะเดี๋ยวผมจะลงไปย้ำสายตัวผู้ก่อนเส้นที่1กับ4ขึ้นลงใช่ไหม เส้นที่2เนี่ยสายไฟนะเมื่อกี้ตัดให้ได้ช่วงนะครับอย่าตัดชิดนะตัดชิดเดี๋ยวมีปัญหาจะแก้ยากนะครับตัดก่อนคือจริงๆแล้วเนี่ยไอ้สายไฟเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะ สีแดงเนี่ย จริงๆอ่ะเรารวบแล้วเราผ่ากลางแล้วเราก็มัดเข้าไปก็ได้นะแต่ว่าถ้าเราจะรวบมันเงี้ย จริงๆแล้วเราเงี้ยเราเอาพินย้ำแล้วก็รวบเข้าไปก็ได้แต่ว่าไหนๆเขาก็ให้มาแล้วเดี๋ยวเราย้ำพินใส่เข้าไปแล้วกัน เพราะว่าถ้าเป็นพินอย่างเงี้ยเราถอดชุดนี้ออกเรายังส่งคืนเขาได้นะเวลามันมีปัญหาเพราะว่าเขามีประกันเห็นไหมผมจะติด สติกเกอร์ประกันผมเข้าไปด้วยนะ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองตัดอันนี้ก่อน โอเคปอกสายไฟครับปอกไม่ต้องเยอะ บ้านใครอ่ะไม่มีคีมย้ำนะครับใช้ คีมปากจิ้งจกบีบก็ได้นะ หรือว่าถ้ามันไม่มีจริงๆนะ ปอกระยัดเดี๋ยวผมจะทำให้ดูเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องปอกระยัดก่อนที่ผมจะย้ำพินนะครับเราไม่มั่นใจนะว่ามันจะยังไงบ้างมันจะถูกหรือไม่ถูกนะตามคู่มือมันอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะต้องลองก่อนอันนี้ง่ายหน่อยข้างไหนก็ได้ไม่ต้องซีเรียส เพราะฉะนั้นมันจะต้องมีตัวเมียกับตัวผู้นะครับตัวเมียข้างตัวผู้ข้างเข้าข้างไหนก็ได้นะครับของสีดำเนี่ย ตัวผู้อันหนึ่ง ตัวผู้ห่วงเล็กดูตัวอย่างสิห่วงเล็กนี่ตัวผู้ห่วงเล็กใส่ยางเข้าไปก่อน นี่ แล้วก็ พินตัวผู้ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะเอาคีมย้ำมาย้ำก่อน นี่นะผมมีคีมย้ำนะคีมย้ำมาย้ำ โอเคนี่นะ อย่างที่บอกครับถ้าบ้านไม่มีคีมย้ำนะใช้คีมปากจิ้งจกเนี่ยบีบขาเข้าหากันนี่ย้ำเข้ามาแล้วแล้วก็ห่วงเนี้ยดันขึ้นมา ฮึบ ดันขึ้นมาปิดฐานไว้ โอเคเนาะอีกข้างหนึ่งก็จะเป็นตัวเมีย ถ้าตัวเมียจะเป็นปอกยาว นะปอกยาว ใส่ปอกยาวเข้าไปครับ ซึบ นะ โอเคอ่ะเดี๋ยวผมจะย้ำก่อน เรียบร้อย นี่ เพราะฉะนั้นสีแดงเนี่ยเสียบได้ละ นี่นะเสียแดงเสียบนี่ ชึบ ตัวผู้ ตัวเมียอะไรเงี้ยอ่ะเนี่ย นี่สีแดงเสียบได้ละ ที่เหลือเนี่ย ตัดเลย1กับ4เนาะขึ้นกับลง ขึ้น1ลง4เท่าที่จำได้นะผมตัดก่อนนะ เนี่ยดูสีสายไฟดีๆนะของผมแม่งดูยาก <laughs> เพราะผมก็ทาสีมาแม่งเป็นสีแดงหมดเลย ยังมีขาวๆอยู่ขาวๆเรืองๆอยู่ เดี๋ยวผมตัดต่อสายไฟแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตอนนี้ผมต่อเสร็จแล้วนะตามสูตรเขาเลย คือ นี่ น้ำเงินเข้าสายฝั่งปลั๊กนะครับ แล้วก็สีเทาเข้าสายฝั่งออกก็คือน้ำเงินเข้าฝั่งที่จะมาปลั๊กเห็นไหมเนี่ยสีน้ำเงินเข้าฝั่งจะมาปลั๊กสีเทาเนี่ยออกฝั่งนู้นนะ แล้วก็ข้างล่างสีเขียวเข้าฝั่งปลั๊กสีเหลืองออกฝั่งนู้นก็คือสีเขียวข้างฝั่งปลั๊กเห็นไหมสีเหลืองออกฝั่งนู้นเดี๋ยวผมจะลองเทสให้ดูนะ ลอยๆก่อนเพราะว่าผมจะได้รู้ว่ามันได้ไม่ได้แล้วเดี๋ยวผมค่อยย้ำสายนะครับตั้งนะผมยกนะ ออโต้นะครับแต่กระจกผมฝืดเดี๋ยวผมจะเอาสเปรย์มาฉีดให้ดูอีกทีหนึ่ง นะ ผมกดลงนะ ออโต้นะเห็นไหมนี่สวิตช์ผมไม่ได้กดนะขึ้นอีกทีหนึ่ง นี่ ฝั่งนู้นก็ไม่มีคนกดนะผมบอกแล้วสวิตช์ฝั่งนู้นมันเสีย เห็นไหมอันเนี้ย กระจกมันฝืดจัดเลย มันยกขึ้นไม่ไหวมันก็เลยหยุด โอเคเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะย้ำสายเข้าไปทีละเส้นนะ ผมจะเข้าทีละเส้นนะมันจะได้ย้ำถูกอัน สีน้ำเงินนะครับเป็นตัวเมียเดี๋ยวผมจะย้ำตัวผู้เข้าไป ตัวผู้ยางสั้นนะครับอย่าลืมนะใส่ยางด้วย ยางสั้น โอ้ยทำให้ดีครับสีเขียวนะสีเขียวเป็นตัวเมียเพราะฉะนั้นต้องเอาตัวผู้ใส่เหมือนเดิม ตัวผู้ยางสั้นนะครับ ต่อไป สีเหลืองนะครับเส้นนี้เข้าสีเหลืองนะสีเหลืองตัวสีเหลืองเป็นตัวผู้เราต้องเอาตัวเมียใส่ตัวเมียใส่ยางยาวนะครับเอายางยาวใส่เข้าไปก่อน ยอ โอเคสุดท้ายตัว สีเทาตัวผู้นะครับเราจะต้องเอาตัวเมียใส่ ตัวเมียยางยาวครับเดี๋ยวผมจะใช้ครีมหนีบให้ดู นะ เผื่อบ้านใครไม่มีครีมย้ำนะ แต่จะบอกว่าโหช่างที่บ้านไม่มีครีมทำไงวะเนี่ยอะไรเงี้ยเราใช้ครีมปากจิ้งจกก็ได้นะนี่ผมจะม้วนก่อน ม้วนลงมาสักครึ่งหนึ่งก่อน นะจริงอ่ะถ้าเราใช้ครีมย้ำอ่ะมันม้วนลงมาอย่างนี้ได้นะแต่ว่าอย่างนี้จะเหนื่อยหน่อย แล้วเราก็เอาเนี่ยสังเกตดูนะครับมันจะมีขาอยู่ เห็นไหมเราเข้าไปอย่างนี้ นะ เข้าไปอย่างนี้เสร็จเอาครีมหนีบข้างหลังก่อน ให้มันอยู่ก่อน เอาครีมหนีบขาข้างหลังก่อน ปึ๊บ โอเคเนาะแล้วก็หนีบให้มันเข้ารูป นะ พอหนีบเข้ารูปเสร็จเรามาหนีบอันหน้า เข้าที่แล้วเห็นไหม เราใช้ตรงเนี้ยใช้ตรงคมมันที่ไว้ตัดสายไฟอ่ะบีบแต่อย่าบีบแรงนะ เอาคมมันอ่ะเข้าตรงไอ้นี่พอดี บีบเข้าไปครับ บีบให้รู้สึกว่ามันกัดลงไปอ่ะพออันนี้ก็ลองบีบเข้าไป โอเคเห็นไหม เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วเราก็เอายางเนี่ยหุ้มขึ้นมา เห็นไหมครับใช้ครีมได้เหมือนกันนะแต่ว่าความแน่นอ่ะมันจะสู้ครีมย้ำไม่ได้ครีมย้ำมันจะแน่นกว่าเพราะนั้นตอนที่เราลูดไอ้ท่อนี้ขึ้นมาก็อย่าลูดแรงมาก เสร็จแล้วใส่เข้าไปครับ ใส่เข้าไปเสร็จพยายามทุกอันนะลูดยางมันขึ้นมา ให้ยางมันเข้าหากันให้หมดนะครับลูดยางมันขึ้นมานะให้มันเข้าหากันให้หมดแล้วก็ เนี่ยครับให้มันคุมให้หมด ต้องพยายามให้มันคุมให้หมดนะครับ มันจะได้ไม่ช็อตกันนะอ่ะเดี๋ยวเรามาลอง test กันอีกทีครับ เนี่ยสวิตช์ผมแล้วแต่อารมณ์บางทีก็ลงได้นะแต่ว่าขึ้นนะมันขึ้นได้อ่ะเดี๋ยวผมจะดันจากฝั่งนี้ดูนะ เห็นไหม ออโต้ข้างนี้ก็ได้ นะ รถอะไรก็ติดได้แล้วทีนี้ AE อะไรก็ติดได้ละ รถผมติดได้รถคุณก็ติดได้